นี่ผู้ใดเคยอันอ่านึ่งข้าวแบบนี้เนาะนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องน้อยคนแฮงสิฮู้วิธีนึ่งข้าวแบบนี้เนาะพี่น้องอันนี้คือหม้อนึ่งหม้อนึ่งเขาจะเจาะก้นพี่น้องเพื่อว่าให้น้ำมันเข้าเนาะเขาจะนึ่งใส่หม้อไฟฟ้าหม้อแดงกูแกงเองเด้
แต่พ่อจังบ่แซ่บ ตัวมันแปลกๆเว้ย
เออกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนและทานผู้ชม
สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเนาะ
เป็นสีเหลื่อมๆให้ได้บัดนี้นะ
พบพ้อกับเบา คำแสง บ้านนากับน้องรัดคือเก่าอยู่ห้องพี่น้องมื้อนี้ก็
อีหยังพี่น้อง เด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 
วิทย์ผลผ่านไปเนาะพี่น้องก็คือเฮาได้จัดงานวันเกิดพี่น้องมื้อเมื่อคืนนี้เนาะว่าซั่นซะเมื่อคืนนี้ก็ซุมแซวแมวโพงอ้ายเอ้ยน้องหลายๆคนเนาะอาจจะเห็นในคลิปน้องรัดแหละพี่น้องเพราะว่าน้องรัดกำลังดัดลงเนาะ
สำหรับ แมนยังบ่เห็นการ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเนาะขอบใจขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะอ้ายเพิ่นอ่า
ใจ ไออยู่ทางอเมริกาเด้
จัด แม่นอ้ายเพิ่นจัดจัดงานวันเกิดให้ว่าซั่นซะ
อ แมนอืม
ก็จั่งใดมาจัดนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ตอนแรกคำแสงว่าสิบ่จัดแหละคำแสงเมือบ้าน
ปีแดงก็น่าจะยิ่งใหญ่อลังการเลย
ปีแรกเลยพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็
จน เกือบสุดห่านเลยโต๊ะนั่นน่ะ
อันจ้องจ้องโต๊ะจ้องจ้องตังโต๊ะโต๊ะตังนั่งอันซาวคนซาวตะโต๊ะเนาะแต่ว่าบ่พอก็เลยต่อต่อโต๊ะออกมาคืนประมาณสามสิบปลายคนเนาะพี่น้องรวมๆเบิดเนาะที่
คนหลายเติบคือว่าเออคนละลายอยู่ สามกว่าคน ต่อโต๊ะอีก อืม
ที่มื้ออ่าไปเมื่อคืนนี้นะพี่น้องก็จั่งใดก็ขอบใจขอบหมู่ขอบใจหมู่คู่เนาะอ้ายเอ้ยน้องหลายๆคนที่ไป
ขอบใจหมู่คู่อ้ายเอ้ยน้อง ที่มาร่วมงาน
ร่วมงานเนาะก็
อืมบ่ได้กินเค้กจ้อยพี่น้องเอ้ย
ดีใจดีใจหลายพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้จัดแบบรู้สึกว่าใหญ่แรงเนาะใหญ่เดะพี่น้องบ่แม่นว่า
ปีแรกแบบใหญ่กว่าน้องรัฐ
แม่นบ่เคยจัดจักเทื่อแต่มาจัดนี่ก็ใหญ่แรงอีหลีก็
ที่เคยจัด เป็นอะไร
ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะขอบใจอ้ายเพิ่นอีกเทื่อเนาะที่จัดให้น้องเนาะน้องก็ดีใจหลายพี่น้องอ้ายเพิ่น
เออ อ้ายแล้วว่ากินเผื่อในเด้อจากด่างสองด่างฝาดไปเบิดหาหกล้าน
จักสิว่าจั่งใด แม่นบ่
แม่นเราอาจสิบ่จื่อหั้นแหละเพราะว่า
กินฮานิเกนพู้นได้พี่น้องเมื่อคืนนี้จัด
อืมที่จริงข้อยแพ้ได้หนาข้อยเป็นผื่นมื้อคืนนี่ค่ะ
ประมาณสามสี่ลังได้ เนาะ
เออข้อยออกร้อนหนาสิตายแต่ว่าก็เพิ่นกิน
มื้อนี้ก็มาย้อนหลังพี่น้องวันเกิดกับน้องรัดสองคนสี่คนพี่น้องกับเสี่ยวอาก้อยกับอลิตาเนาะจักหน่อย
ร้านแกงเห็ด แววเด้บ่ทันได้อันนี้บ่โทรหามันเด้อ
เออเดี๋ยว น้องชายก็เมื่อคืนนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะผู้หนึ่งเนาะน้องชายแววเฒ่าธันวาเพิ่น
ว่าก็มีแหละแม่เฒ่าพ่อเฒ่าบ่าวคำแสงก็มาเด้อ
มื้อนี้ก็เลย ไปเบิดนั่นแหละตามในคลิปเลยพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะ
ได้ แม่นม่วนมื้อคืนนี่นะ
มื้อนี้ก็สิมาล้างเห็ดแกงเนาะพี่น้องเนาะสิมาแกงเห็ดสู่หมู่คู่กินคือเก่าหั้นแหละเดี๋ยวจักหน่อยอลิตากับอ่าอาก้อยมาเนาะ
ลีตาชวนข้อยไปอบ
กินข้าวนำกัน
ไปอบนะสมุนไพร
อบสมุนไพร ก็ได้เห็ดปวกมาแต่บ้านพุ่นแหละพี่น้องตัวนี้ก็ได้มาว่า
ตัวนี้สิล้างไว้
เอาไว้ให้แม่เฒ่าเอาไว้ให้พ่อเฒ่าสิฝากไว้ให้พ่อเฒ่า เอามาลายมือเลยได้ยังบ่ทันได้บ้านอยู่พี่น้องเจ้าบ่
แกงแกงแกงในโทนี่สามเทื่อเลยนะ
นี่
เอาออกแกง
นี่นั่นนี่มันพอดีแสบนี่เป่งแล้วก็เห็ดป่นมันพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเนาะ เอามาแต่บ้าน Khamseng พุ่นแหละจักมื้อแล้ววะสี่มื้อประมาณเนาะ
เจ้าคือบ่พาเขามาอันนั้นเยี่ยมพ่อเฒ่าแน่ซะโดนได้ไปหา
มันยังบ่ทันได้ว่างหาเวลาว่างๆจังมื้อเออพี่น้องแล้วก็ได้อันนี้ น้องชายเพิ่นเอามาให้ เดี๋ยวสิมาล้างเลยพี่น้องนี
เจนอัน่ทากินจนเลิกเมื่อคืนนี้น้อยๆทากินแกงเห็ด
นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ อันนี้เห็ดปวก อันนี้เห็ดละโงกพี่น้องนี่ แต่ก็คักอู้ขอบใจน้องชายเพิ่นหลายๆเนาะน้องชายน้อยเพิ่นว่า จนไปเยื่อง ไปลัดเยื่องลัดไปนอนนอนเยื่องเพิ่นน่ะไป
จะล้างแล้วแล้วบ่ฮะ
ไปแล้วก็ หยังอันนี้แซ่ซื่อๆเดี๋ยวสิเอามาล้าง ไปนอนไปสิไปนอนเยื่องเฮ็ดนี่แหละพี่น้องไปนอนแล้วเพิ่นว่านอนลืมตื่นจนแจ้งพี่น้องแจ้งแล้วเพิ่นว่าหมู่
สองมื้อบ่เพิ่นว่า
อันนั้นไปหาบ่ทันหมู่เพิ่นว่า พอแต่บ่อนใดหมู่เอาแล้วเพิ่นน่ะบัดกลับมาหมู่มาเก็บอีกนะบ่อนเพิ่นนอนบ่อนใกล้ๆเพิ่นนอนบ่อนจอดรถเพิ่นน่ะแล้วน่ะก็เก็บนำก้นหมู่ก็ยังว่าได้หลายเด้พี่น้องอันนี้น้อง
ก่อนจอดรถ แม่น แม่นคือสิแม่นตอนเพิ่นจอดหันเฮ็ดมันกำลังพ่นออกจากดิน
เออยังยังบ่ทันได้อันนั้นดอกยังผู้ๆนี่น้องชายเพิ่นก็แบ่งมาให้เนาะแบ่งมาให้อ้ายๆแกงอยู่อันนี้เนาะอยู่ปากเซเนาะ
พ่นแบบหัวน้อยหนึ่งเนาะ เพิ่นน่าจะบ่เห็น
ว่าสิแกงสู่กันกินเมื่อคืนนี้ก็
ไปงานรถ
น็อกพี่น้อง น็อกเมื่อคืนนี้เมา
นั่น
นี่น้องชายเพิ่นให้เนาะทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกสิแกนสิกันพี่น้อง เดี๋ยวส่วนอ้ายกินหน่อยเพิ่นมาอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าเออๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาอีหลามาหรือได้หรือบ่เนาะ
เมาเติบแล้วสาวพี่ออกพี่อาเนาะเมื่อคืนมันฝันหาสาวพี่อาบ่จ๊ะ
ขอบใจหลายๆเดี๋ยวสิพากันล้าง
นอนยิ้มอยู่
น้อยสาวยาแต่เจ็บแจ่ม เดี๋ยวสินึ่งข้าวไว้พี่น้องนี่ ผู้ใดเคยอัน อ่านึ่งข้าวแบบนี้เนาะนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ผู้ใดเคยนึ่ง
พวกของเซาจะรู้หูดี
แม่ น้อยคนแฮงสิฮู้วิธีนึ่งข้าวแบบนี้นะพี่น้องอันนี้คือหม้อนึ่ง หม้อนึ่งเขาจะเจาะก้นพี่น้องเพื่อว่าให้น้ำมันเข้าเนาะเขาจะนึ่งใส่หม้อไฟฟ้าหม้อแดง เจาะก้นเพื่อให้น้ำมันเข้าไปแล้วก็ให้น้ำมันทั่วถึงอากาศมันทั่วถึงเนาะ
กระทะ ให้มันอากาศมันเข้าทางใน
เออแล้วเราก็นึ่งนี่นี่พี่น้อง นี่ใส่แบบนี้เลย แล้วก็เอาเข่าใส่เลยพี่น้อง นี่จุ๊
จะหดทั้งขางมันอยู่บ่ ฟ้าหมออันน่ะ
จูเออไฟดูดเฮ้ย
งมอันนี้บ่ได้ซื้อฮะ
ไฟดูด
เคยดูตัวเลย
ไฟดูดไฟดูดไฟดูด
กระทอที่แหละ เอาอันนั้นแนวห้องก่อน มันเปียกที่ห่ะ มันดูดได้ใส่
จักจะมันมาใส่ดูดไปเลยใส่ มันพยายามวงจานนี่ปั๊บ พอจับอันนี้กระดูดวงจาน
เอาหมอตัวไหม เอาหมออันนั้นผู้ หมอสีแดงผู้หมอตัวเก่าผู้
เอาบริละ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อน เสร็จเพื่อ
มันเปียกมันน้ำอันนั้นจะย่อหวดเขาเมื่อกี้นี่
โอ้ไผ่หลัวพี่น้อง
อันตรายเด้อ
หมูแดงมันอยากสดมันอยากดูด มาบดอกกับแสงเหยียบผืนที่ได้พี่ได้คำแสงเหยียบเหยียบปั๊บ
มันเปียกอันนั้นค่ะ
กินเอามาใช่ปะจับอันนี้ก็ดูดอีกนี่ มันมีความสื่อ
เอาหมอตัวนั้นไปล้างหมอตัวนั้น
อ๋อแค่นี้แหละ
บัดเดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวอันนั้นมันก็
อ่า บัดหน้าจะสิซื้อหมอใหม่เอาแบบตัวเก่า เจ็ดแสนพุ่นได้หันเธอขอไปเบิ่ง
ชื่ออิหยังอะเดหมอตอนเด็กหมอเองก็มี
มันอยาก
โอ้
อันตรายที่หมอมันเก่าแห้งหั้นนะ
บ่อันตรายตนายดอกตัวนั้นจะปลอดภัยกู
อุ้ยเบิ่งอันน่ะขี้เมียงเต็มอยู่
ให้มันดูดหมอแดงมันตังอันนั้น มันตังมักดูดเนาะสิอันใหม่อันเก่าก็ดูด
อันนี้มันของกินเด้
อันใหม่อันเก่าก็ดูดเพราะว่าคันมันมีน้ำเปียกขึ้นมาแถวนี้แหละดูดเบิดเลยนะ
ของกอบ
จะได้คือกันแหละ เอาใส่หม้อแดงบางเทื่อเราเอาจ้องเอาบ่วงตักแล้วมาบลงนะคือ
อืม อันตรายอันตรายแฮมทันได้ดูไปเต่า
เจียวเพิ่นอยู่ห้องว่าสิไปเอิ้นมาล้างนำกันเนาะ
ตื่นแล้วบ่
ไปแกงกิน
เจ้าคุม คุมให้เขาแกล้งบ่เพื่อนนี่เอาหมดจะล้างแม่วะ ก็สิแกล้งเองดอกวะ
มา เดี๋ยวแกงเห็ดพี่น้อง
ไปกะเกียมก่อน
ก็ เดี๋ยวเตรียมเครื่องของพี่น้องเนาะก็
อืม
ขอบใจเด้อขอบใจอีกเทื่อพี่น้องหมู่คู่หลายๆคนเนาะอ้ายน้องที่อันเพิ่น คอมเมนต์หรือว่าอิหยังหลายๆอย่างหลายทาง Facebook ทางอิหยังหลายๆเนาะ
คอมเมนต์อะไรให้อวยพรคำอวยพร
คอมเมนต์ให้อวยพรให้วันเกิดและอวยพรให้คำอวยพรกับแสงเนาะให้พรว่าซั่นซะก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ
ของขวัญ
ส่วน
นำ
อ่าผู้ใดที่อยากสนับสนุน อยาก
เดี๋ยวนางอีกบ่
เอออยากอิหยังสนับสนุนอยากส่งอยากอิหยังให้น้องก็
ยังยังสิ อ่า
สามารถ
เออ
Super Thanks ก็ได้นะพี่น้อง Super Thanks หรือว่าอยากให้น้องว่าซั่นซะ
แม่ อืม
Super Thanks หรือว่า donate ใต้คอมเมนต์ได้ ตัวนี้จะเอาไปให้พ่อเฒ่า เราก็สิเอาลงเลยพี่น้องเอ้ย
แกงอะไร
อย่างเลย อ๋อโธ่สันสิกิน
อ้าวแกงอะไรใส่
เบิดเลย เออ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  เบิดเลยพี่น้อง
ติ๋วใส่แล้วบ่ฮะ
หืม
ติ๋วใส่แล้ว
ยัง เอาเห็ดลงเฮาน้ำเฮาใส่บ่หลายดอกพี่น้องใส่หน่อยหนึ่งตัวน้ำในเห็ดมันก็มีเนาะ ในน้ำในเห็ดมันสิออกมาอีกก็บักหลายพี่น้อง เดี๋ยวตำบักพริกเสียก่อน พริกคำแซงว่าจังไดพริกแห้งบ่มีพริกแห้งพี่น้องมันเบิดแล้วอยู่ในห้อง ก็เลยได้พริกพริกเป็นเนาะ พริกดิบ มื้อนี้เฮ็ดให้เมียกิน
เอ๊ะแม่นหิวบ่
หิวแน่แหละ ว่าเฮ็ดให้เมียกิน นี่เป็นแป้งนัวเนาะ อันนี้ใส่น้อยใส่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง คือโคโค่ ที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดก มักที่สุดก็คือแกงเห็ดนี่แหละพี่น้อง ในเมนูของกินกัน กินได้ ตลอดกินได้ทุกเวลา
ปลาแดกสิเบิดเลยเนี่ย มื้ออื่นไปซื้อมาใหม่เด้อ
ซื้อหยังบัดมาจังซื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อก็มื้อละ
เอ้าจะบ่ซื้อมาบ้านนำบ่
อยู่บ้านเราก็มีอยู่ติ ใส่ประมาณสองจ้องพี่น้องสองอันจ้องอันนี้เนาะ ใส่อีกจักหน่อยก็ได้ให้มันสิบ่ปุกปลาแดก อืม เกลือเรายังบ่ทันได้ใส่พี่น้องเกลือเราเอาไว้บัดมันสุกแล้วเราชิมเบิ่งเนาะ ใส่หลังใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัว แล้วก็ ผักติ๋วพี่น้อง เดี๋ยวผักติ๋วก่อน
อันนี้บ่แม่นที่เขาสิ
นี่ ผักติ๋วก็เก็บมาแต่บ้าน ใส่ผักแยงนี่ นี่ก็ผักแยง นี่ผักติ๋ว แกงเห็ดต้องผักติ๋วพี่น้องเอ้ย บ่อนบ่แซ่บ นี่พี่น้อง ผักติ๋วเก็บมาแต่บ้านบางสองสามมื้อก่อน ติ๋วเราใส่ลงไปเลย
ใส่ร้ายแล้วสมเด้อ
ลงใส่ไว้อยู่ลุ่มผักติ๋วให้มันสุก น้ำเห็ดมันเริ่มออกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เริ่มลายแล้ว
เฮ็ดได้หลายโลดบ่ได้สดน้ำ
เดี๋ยวสดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็งมไว้นะฮะ ถ้ามันสุกพี่น้องเอ้ย ได้
อ้าวเฮ็ดปวกมาใส่อีกก่อน
ฮะ
ตัวนั้น
เอาก็แกง
มันจู
เอามาแต่บ้าน
บ่
แกงจ้างที่เทื่อนี่
พวกเอามาแต่บ้าน
งามเนาะ
อันนี้พวกอันน้องน้อยให้เซอร์ลิตะ
อาบน้ำบ่
อ้าว
แม่น
สบายดี เมาวันเกิดคำแสง
เอาก็
เมาแห้งอะไร
จักรับยามได้กู
จัก
มาหอดกระลาบโดด
ปลุกกับบ่ตื่น
มึงว่างูอันน่ะห้างกับบ่ขึ้น
ฝ่าอย่าฟันเห็นสาวพี่อาก็เลยฝ่านอน
ตื่นจังโมงเนี่ย
เก่าบ่
ก็สิบเอ็ดโมง
มานาน ตื่นตั้งแต่เก่าตั้งแต่นะ
แน่นอนเมื่อคืนเนาะ
อืม ตื่นเก้าโมงแล้ว แต่ไปแลนพาสปอร์ต
ได้บ่
ทำ เดือนหนึ่ง
มัน
โอ้ ไปให้บ่ได้เลย ใบข้าวก็บ่ได้บ่เลย
ยังได้อยู่ติ
หืม
ยังได้อยู่ติ
ไปที่หมื่น
มึงมึงจะไปเมื่อ
ขนาดได้ แต่สองสามวัน
กูง่วงเขาชวนแล้วกูสิเมื่อยเลย
โอ้ เกี่ยวยังกับงัวเขาตัว
มันปลูกไม่แล้ว ไม่เขาเราจะได้รับบันได
โอ้
สี่ห้าล้านมั้ง
ไม่เข้าจ้ะ
เขาเป็นสิบเป็นสาว
มันคือเขาอีกแหละพวกอ่ะก็บ่เบิ่งบ่
มันโบหัวเขาเลยหัวจนมัน มันงวดเทิกใหญ่เลย
มันลายมีแต่งัวตัวใหญ่
แบบมันบุเขาแบบเป็นโมสินะ
อืม นี่พะยัง
ๆมีแม่ก็เหรอ
มันจะแม่มึง
ครับ อายผู้ราชการเลย กับหลานสองคนกันหน่อย มีแต่อาบน้ำ
แม่นบ่
ว่ามันไปไปโคว่า
ไม่เห็นละโงกนำบ่
อืม
โอ้
จะงงประมาณสิบนี่แหละ
บ่มีน้ำเลยกันแกงแกงเผ็ดไปเลย
อืม
เข้มแข็ง
แข็งอยู่
เรื่อย
เราเพิ่งขัว อืม
กูแกล้งเองเด่น
แต่พ่อจังบ่แซ่บ หัวมันแปลกๆเว้ย
สุดซีมือแล้วมั้ง
ตั้งแต่เจ้าเอามาผมมันบ่บ้านใช่บ่ บ่บ้านเฉย
ไม่แซ่บเลยเนาะ
อืม
จุ่มได้เลยเออ
ก็มาช่วงคนนี้ช่วงจนแบบอันไหนเรื่องไหนหน่อย
มึงหน่อยมันเมื่อตอนน่ะ
เจ็ดโมง
มันเศร้าเลยมั้ง
เจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงปลายแล้วเจ็ดโมง
เมาแห้งผมบ่เลย
เจ็ดโมงปลาย
เพราะว่าบ่ได้กินด้นแล้วไปกินก็ได้กินน้อยเดียวนึงก็เมา
โอ้ยสามสี่จอกแต่บิดกูรู้สึกแบบอันนั้นแล้วนะรู้สึกวิ่งเลย
โอ้
ไปกินไปกินไปกับแค่นี้
ว่าบ่ได้กินเบียร์แต่โดนๆแหละ มากินมันก็เออ
ที่บ้านเกิดในวิกแล้ว
มิ่งเลย
แต่วินวันเกิดบิ๊กใหญ่เลย
อืมตั้งแต่บุแหละ
เปิดหาด่าง สี่แก้ว
มันจะล่างเบียร์
ก็คือสี่แก้ว
หาล่าง โอ้หาล่าง
เบิดหาละ คนเอาได้คนสาวสามสิบเนาะ
อืม
คนบักละลาย
หมดสำนัก เหลือ เพราะว่าเขาบ่กินเบียร์เด้มีแต่พวกบ่แม่นสายเบียร์ เนาะ
ไปเทิงก็บ่ได้กิน
อืม
ส่วนไล่ส่วนส่วนเขาส่วนจอกไล่กับ อยากหายกดุเลย
อืม
ไปก็ เจ็บ
รีบจำ
อืม บ่คอยกินเบียร์เลย
มันต่างกัน
ต่อโต๊ะก็จนว่าเกือบสุดหาง
อืม
ต่อโต๊ะบากยาวๆ แล้วเลยจ้า
อืมจะไปอันนั้นจ้ะ ว่ามันจะกินผัดผัก
จะบ่ไป
เพิ่นจะกินหยังก่อน
ผัดผัก
ผัดผักบุ้งแม่นบ่
ไปซื้อผัก
เฮ็ดแบบมื้อนั้นบ่
สิไปซื้อผักก่อน
เฮ้ยถึงมันสิไปเถอะ
มึงจะหน่อยว่าอยากเดึกๆถึก
ไปก็จนเปื่อย
เอาในเฮ็ดน้องน้อย เอามาฝาก
เฮ็ดหวานหน่อยนี่มันบ่นัวเนาะ
มันอยาก
มันคนละดิน
มันมันอยากอ่ามันบ้างมันอะไร
มันจะ กระดัน
มันเผาจ้ะ
มันบ่กรอบแบบเครื่องสือเนาะนี่เนาะมันกรอบแบบ กรอบหวานๆเนาะยำเนี่ยจ่วยจ่วยจ่วย
เออแบบเฮ็ดเฮ็ดปวกบ่มีวิตามินนี่แหละ
อันนี้ อันนี้มันมันบ้าน
เห็น แบบโอ้โห
บ้านไว้เนาะบ้านบางหน่อยเนาะ
เออบอกขาดอาหารจ้ะ
มันออกประมาณ
เฮ็ดละโงกออก
ตอนเช้าตอนเพลกับบ้าน
เมื่อคืนไอ้นี่จะละเมื่อจะงง
ตอนเช้าเลยบ่จัก
นี่นะตอนเช้าเห็นละ เมื่อคืนนี้แล้วนอนเลย แล้วนอนหาแสง
แม่นเมื่อพร้อม นั่นบ่
อืม
พร้อม ลกซีดบ่
ของ
บ้าซื้อมาก่อน
บุรีมันนั่งกันจนว่าแฉะ ของบักหน่อยคือ
มาหาหกโมงมาแล้ว
เสียหลี
อืม
ไปที่ตาสุด
รีจักแล้ว
ไม่ได้เรียนในตู้
เนี่ยเบียร์ ได้เบียร์
แม่มาเบียร์แล้วก็ เออหมดรถได้กู
เอา
น้ำเต้ากล้วยบ่
จะไปใส่
ซ่า มันซ่า
บ่
ซ่า
ซาโอชิ
น้ำ น้ำแคตตาลูป
อืม
เป็นตะลุกแน่ซ่าแน่
เขียว
น้ำมะพร้าวแน่
อยู่เรื่องซ่า
เอาละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ กินข้าว อยู่ห้องคือเก่าได้ เฮ็ดน้องชายแหละเพื่อเอามาฝากแต่วันนี้ กำลังแกล้งพี่น้อง บอกกันว่าสิแกล้งคืนคืนนี้บ่ไหว รับปะพี่น้องก็เลย แกล้งมื้อนี้
มาเว้ากันว่าสิแกงเฮ็ดบ่ โอ้
กูมาเขาเข้ามาไหวด้วยแรงวันนี่ประเด็น
แต่พ่อมันจังเลียวแล้ว
อืมมันเหนียวเห็นบ่
เหนียวแห้ง
เพราะว่าบอกกันน้อยๆว่ามาแกล้งเนาะแกล้งเนาะ อ่าทำมันยัง อ่อนโพดอีกพี่น้องจนเหนียว
เหนียวแห้ง
เจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะหมู่ครูอายุน้องบ่ทุกทุกคนที่ ไปงานเฮาแหละ งานวันเกิดพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกได้ที่ได้จัดแบบ
ใหญ่เนาะ
รู้สึกว่าจัดใหญ่
แห้ง
อืม
เขินอยู่บ่
อืม
เขินอยู่บ่เวลาเป่าเค้ก
อายเขาล่ะเจ้าแหนมแหนมบักลาย
เนาะ
มันเกิดเขาเด้เป็น
เขาแหนมลายคน
สไลด์คนเมื่อคืนเนี่ย
รู้สึกว่าโตเฮาใหญ่กว่าหมู่เมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
นั่งจนว่า
วี ไอ พีวะเนี่ย
จะแจ้งวันนี้สุดบุญน่ะ
วี ไอ พี
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีเด้อ
บ๊ายบาย